ไปดูบรรยากาศเลือกตั้งล่วงหน้าซะหน่อยจะพาไปจุดที่มีคนลงทะเบียนเยอะสุดในประเทศเลยนะฮะ
ค่ะ
50,000 กว่าคนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ค่ะ
ครับ
คือตอนนี้จัดการทุกอย่างก็พอจะเดินหน้าไปได้แต่ด้วย
อืม
ค่ะ
คนเยอะ
ครับ
แล้วอากาศร้อนจัดจริง
ร้อน
โอ้โฮร้อนมากช่วงนี้
ๆคุณเกมณีแก้วผลึกยืนตากแดดรอรายงานอยู่
ค่ะ
ครับ
เชิญครับเกมณีครับ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงตอนนี้นะคะประชาชนยังคงทยอยเดินทางออกมาใช้สิทธิ์ตามที่ตัวเองลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้นะคะแล้วก็ต้องบอกนะคะว่าคุณผู้ชมคะอากาศเนี่ยมันร้อนจริงๆค่ะแต่หลายคนก็เลือกที่จะเดินทางมาตามสิทธิ์ค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดกันแบบสดๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะคนไม่น้อยลงเลยค่ะตั้งแต่ช่วงเช้านะคะทยอยเดินทางมาหนาแน่นพื้นที่ค่ะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมดกว่า 80 หน่วยเลือกตั้งนะคะมีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ากว่าครึ่งแสนค่ะบรรยากาศที่เราเห็นตอนนี้คือประชาชนนะคะก็ยังคงยืนอยู่นะคะต้องบอกว่ามันเลยเต็นท์ออกมาจริงๆค่ะทำให้เขาเนี่ยต้องมายืนในร่มนะคะซึ่งเป็นร่มเล็กๆที่ทางกรุงเทพมหานครนะคะนำมากางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าอากาศมันก็ร้อนอยู่ดีนะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ต้องอดทนยืนรอต่อคิวนะคะเพราะว่าภายในเต็นท์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบนะคะแต่ว่าทุกคนก็ยังพร้อมใจกันมาเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี่ค่ะจะเห็นนะคะว่าเต็นท์ข้างในเนี่ยก็แน่นอยู่พอสมควรค่ะแล้วก็ประชาชนก็ต่อแถวด้านในค่อนข้างที่จะเยอะนะคะทำให้ล้นออกมานั่นเองนะคะคุณผู้ชมทั้งนี้เนี่ยคือมีบางหน่วยเลือกตั้งนะคะอย่างที่เห็นก็คือรองรับคนไม่พอค่ะทำให้บางส่วนเนี่ยต่อแถวยาวออกมานอกเต็นท์กลายเป็นภาพที่ประชาชนต้องยืนตากแดดค่ะเพื่อที่จะรอคิวใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะท่ามกลางอากาศร้อนค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่ากรุงเทพมหานครก็ได้อำนวยความสะดวกนะคะในเรื่องของร่มขนาดเล็กแล้วก็รถพ่นไอน้ำมาฉีดละอองฝอยเพื่อลดอุณหภูมิในพื้นที่ค่ะ มีเสียงประชาชนนะคะเราได้มีการไปพูดคุยค่ะประกาศเสียงตามสายตลอดเวลานะคะว่ามีคนเป็นลมในหลายหน่วยเลือกตั้งจนเลือกที่จะให้รถพยาบาลวิ่งไปเพื่อรับคนมารอนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีการประกาศด้วยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยรถพยาบาลเนี่ยทุกคันที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้วิ่งไปส่งคนที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่นะคะที่ยืนอยู่ต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะแล้วก็มีการประกาศขอโทษพี่น้องประชาชนนะคะว่าอากาศเนี่ยร้อนจริงๆในช่วงนี้ค่ะทั้งนี้ทีมข่าวของเราค่ะได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนบางส่วนนะคะหลายคนตื่นเต้นกับการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งคาดหวังว่าการเลือกตั้งรอบนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็ต้องยอมรับว่าส่วนมากกังวลเรื่องของการ นำบัตรนะคะที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้แล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนนะคะก็จะต้องรอติดตามหลังจากการเลือกตั้งเสร็จค่ะแล้วก็ช่วงนี้ที่เป็นห่วงมากก็คือเรื่องของการโกงนะคะเพราะว่ามีข่าวออกมาให้เห็นอย่างต่อเนื่องประชาชนจึงยังไม่เชื่อมั่นแต่หลายคนก็มีการแอบบ่นเรื่องของอากาศร้อนนะคะแต่ว่าการจัดการอื่นๆของกกต.ก็ถือว่ายังดีอยู่ค่ะแล้วลองไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนในช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าบริหารจัดการช้าอยู่นะคะ เพราะว่ามันก็แค่กาแล้วก็เดินออกมา แต่ว่านี่ต่อแถวนานมาก ใช่แล้วก็ยืนตากแดด น่าจะแบบใต้ตึกมันมีเยอะเหมือนกันนะคะ น่าจะแบบจังหวัดนั้นอยู่ตึกนี้ตึกนั้นแบบนี้น่าจะดีกว่าค่ะ แต่ว่าเราก็สู้ค่ะ เพื่อประเทศชาติ
จริงๆถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ถามว่า มันสำคัญไหมสำคัญนะ เพราะว่าเราอยู่ในการปกครองแบบประชาธิปไตยอะเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีการพูดกันว่า เผด็จการประชาธิปไตยอย่างเงี้ยเราก็อยากที่จะเป็นหนึ่งเสียงที่จะบอกว่าอ่ะไปทางไหนไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
มาลุ้นกันนะครับว่าอาทิตย์หน้านี่แหละเราจะรู้ว่าใครหมู่ใครจ่าใครหมาใครแมวนะครับผมยังไงก็อย่าลืมครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์ครับ
ขณะที่ปัญหาการเลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้ยังไม่พบรายงานนะคะว่ามีข้อร้องเรียนอะไรค่ะมีเพียงความสับสนเรื่องของชุดหน่วยเลือกตั้งแต่เจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้คำแนะนำประชาชนได้ดีนะคะแล้วก็มีการเขียนแผนที่บอกเอาไว้ว่าจังหวัดนี้ไปลงทะเบียนในส่วนไหนของมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะแล้วก็ส่วนการจราจรนะคะก็พบว่ามีการชะลอตัวบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงแต่ก็ยังสามารถที่จะสัญจรไปมาได้อย่างปกติค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเท่าที่ทราบก็มีปัญหาเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะมีประชาชนบางส่วนค่ะที่เขาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้แล้วแต่พอมาถึงสถานที่หน่วยเลือกตั้งนั้นไม่มีชื่อค่ะซึ่งทางกกต.ก็ได้มีการแก้ไขปัญหานะคะให้ประชาชนส่วนนั้นไปลงทะเบียนในวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะแต่ก็มีหลายคนที่หัวร้อนนะคะเพราะว่าวันนี้ตั้งใจมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็วันที่ 14 อาจจะมีธุระไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ได้แต่ก็อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของระบบในวันลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านั่นเองค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศตอนนี้ยังคงมีประชาชนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็คาดว่าตลอดทั้งวันจนถึงเวลา 17 นาฬิกาก็ยังมีคนมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะ